เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ โดยภาณุ อุทัยรัตน์ อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้มีข่าวมาบอก ดำเนินการโดยประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พี่น้องครับวันนี้ เลือกข่าวมาเล่าผมก็คงจะเป็นเรื่องของการขายสินค้าหน่อยนะครับก็คือจะโฆษณาสินค้าเสื้อเราเรียกว่าเสื้อลายยอของผู้ชายนะครับทรงมัสกิเลาซึ่งเป็นเสื้อแขน3ส่วนนี่นะครับที่จะต้องรีบโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับก็เห็นว่าจะใกล้ลายยอแล้วพวกเราคงจะเตรียมการในการที่จัดซื้อหาเสื้อกันนะครับขณะเดียวกันก็บรรยากาศในบ้านเราเองก็เห็นถึงคลิป ของเสื้อในแบรนด์มาเลเซียนะครับอย่างที่ผมนำเสนอมาโดยตลอดว่ามี เมืองตีตลาดเมืองไทย3จังหวัดเนี่ยนะครับอย่างมากทีเดียวจนกระทั่งเราคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาผลิตแบรนด์ของเราเองนะครับหรือไม่ก็ใช้แบรนด์เขาแต่ ฝีมือการตัดนะครับหรืองานการตัดเนี่ยก็เป็นรายได้ให้กับพวกเรานะครับอันนั้นเราก็พอยอมได้แต่สิ่งที่นอกเหนือกว่านั้นก็คือเป็นโรงงานของเราเองนะครับเป็นคนงานก็คนงานของเรานะครับแบรนด์ก็แบรนด์ของเราเนี่ยอย่างที่โรงงาน Hand in Hand ทำขึ้นมานะครับเป็นการผลิตเสื้อลายยอชาย ทรงมัสกิเลานะครับเป็นเสื้อแขน3ส่วนนะครับก็มีอยู่3สีด้วยกันนะครับแล้วก็มีการ ลงแพร่ใน TikTok นะครับผมก็เลยเห็นว่าตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นโรงงานที่สำคัญอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะครับออกแบบก็โดยคนของเราเนี่ยนะครับแล้วก็มันดูแล้วคุณภาพการเย็บหรือคุณภาพของเสื้อผ้าก็ค่อนข้างจะมีมาตรฐานอยู่เลยก็ต้อง จำเป็นนะครับต้องรีบโฆษณาให้นะครับ ในส่วนของผมเองก็ช่วยเอาบรรดานักกีฬาบัญจศิรัตน์ทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าวินวินทั้งสองฝ่ายนะครับนำมาโฆษณาเสื้อให้โรงงาน Hand in Hand ขณะเดียวกันก็ชวนพวกเราพี่น้องในพื้นที่3จังหวัดมาช่วยกันเชียร์กีฬาบัญจศิรัตน์นะครับอาจจะดูว่านานอีกตั้งนานคือเดือนธันวาคมนะครับแต่ผมคิดว่าการให้กำลังใจการติดตามการสนใจ ในให้กำลังใจนักกีฬาชุดนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองบัญจศิรัตน์ในกีฬาซีเกมที่เราแข่งกันที่สงขลานะครับซีเกมปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ9ถึงวันที่20ธันวาคมนะครับผมก็เลยเอาชุดนักกีฬาเอานักกีฬาของเรานี่นะครับมาโฆษณาให้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับก็ถ้าสนใจนะครับเฉพาะเรื่องเสื้อลายยอของผู้ชายทรงมัดกี่เราที่ว่านี่นะครับซึ่งมีลาย ต่างๆด้วยนะครับ ดูตามแบบนั้นแล้วน่าสนใจทีเดียวนะครับติดต่อที่คุณก้อยนะครับ 0822456315 ซึ่งอยู่ในข่าวแล้วนะครับอีกอันนึงครับที่คงจะต้องรีบประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะครับก็คือตามที่ผมออกข่าวว่าจะรับสมัครคนจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งพุทธทั้งมุสลิมนะครับบรรดาพี่น้องเราเน้นไปที่ผู้หญิงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่พากันทั้งครอบครัวนะครับไปทำงานที่เขาย้อยเพชรบุรีนะครับเจ้าของโรงงานนี่ติดต่อกันมาเองนะครับเพื่อเขาระบุว่าอยากจะได้คนจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราก็เลยให้วชช.เนี่ยเป็นสถานที่สำหรับรับสมัครงานก็กำหนดไว้วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 เดือนเมษายนนะครับเราก็มีการฝึกอบรมกันนะครับแล้วเวลาไปเนี่ยเขาจะเริ่มงานกันในวันที่ 1 มิถุนายนปีนี้นะครับก็เหลืออีกหลายวันอยู่นะครับเราก็จะไปกันพร้อมๆกันนะครับแต่ในช่วงที่ยังไม่เปิดรับสมัครก็มีคนติดต่อมาที่ผมแล้วนะครับ16 19 คนด้วยกันนะครับเราก็คงจะเอารายชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับอาจารย์ซะนะครับวชช.ปัตตานีกันในช่วงของการเปิดรับสมัครกันนะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับถึงแม้จะยังไม่สมัครก็ส่งมาผ่านมาที่ผมก็ยินดีนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ต้องลงทะเบียนกันในช่วงการเปิดรับสมัครโดยทั่วไปนะครับเป็นงานที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รายได้ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วคุณวุฒิก็ไม่ได้ กำหนดไว้มากมายเพียงแต่อ่านออกเขียนได้นะครับต้องอยากจะเป็น ที่ตรงนั้นเองเนี่ยเรื่องของอาหารฮาลาลความเป็นอยู่นะครับ ซึ่งก็มีพี่ๆของเราอยู่ก่อนแล้วก็เป็นหลักเกือบพันคนอยู่นะครับเพราะงั้นการที่จะได้เข้าไปแล้วก็ มีความสนิทสนมกัน มีความเป็นอยู่ที่อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็เลยบอกกล่าวกันมานะครับ